หนังสือเล่มนี้ครับ กลยุทธ์ทำงานผ่านสภาวะลื่นไหลนะครับ สมาธิไม่มีหลุด ลุยสุดได้ทุกงานนะครับ ผมชอบตรงนี้มากเลยนะครับ ขั้นตอนที่สอง หาช่วงเวลาที่มีพลังงานสูงสุดให้เจอนะครับ เขาพูดเรื่องของสภาวะโฟลว์ครับ ก็คือการแบบสภาวะลื่นไหลนะครับ วิธีการหามันมีหลากหลายมากนะครับ ของทางฝรั่งอ่ะเขาทำแบบโอ้โหมันเป็นทฤษฎีแบบสุดๆไปเลยนะครับ ก็อย่างตรงเนี้ยนี่นี่ดูตรงนี้ครับ เรารู้ว่าความจดจ่อหรือว่าสมาธินั้นเกิดขึ้นก่อนสภาวะลื่นไหลใช่ไหมครับ แต่ว่าความสามารถในการจดจ่อของเราต้องอาศัยพลังงาน โอ้โห มันลึกซึ้งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆต้องจัดไปอ่านนะ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะอ่านหมดได้นะครับ นี่มีหัวข้อตรงนี้คือ วงจรพื้นฐานในการทำกิจกรรมการพักผ่อนทำงานอย่างไร โอ้โห แล้วก็ปูพื้นฐานเรื่องการนอนหลับแบบสั้นๆ โอ้โห เรื่องการนอนหลับด้วยนะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดนะครับ ติดตามวงจรพื้นฐานในการทำกิจกรรมพักผ่อนของคุณ โอ้โห มันลึกซึ้งนะเพื่อนๆ จัดไปครับในพิกัดนะครับ